ทรงได้สาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สารธรรมประจำธรรมสวนะในวันนี้ขอเสนอเรื่องกฐิน ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เมื่อถึงวันออกพรรษาสิ้นสุดฤดูฝน ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะได้ร่วมกันสืบทอดพระพุทธศาสนา ด้วยการทำบุญใหญ่คือการทอดกฐิน อันเป็นอริยประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ เพื่อถวายผ้าไตรและปัจจัยสี่แด่พระสงฆ์ที่ได้จำพรรษาครบสามเดือน ท่านผู้ฟังครับ กฐินนั้นเป็นบุญญกรณียกิจที่มีมาแต่ครั้งพุทธกาล ซึ่งชาวพุทธมีความนับถือว่าเป็นยอดของมหากุศลผลบุญ เพราะประกอบด้วยความพิเศษหลายประการ กล่าวคือ หนึ่ง เป็นทานที่กำหนดห้วงเวลา ตั้งแต่ออกพรรษาไปแล้วหนึ่งเดือน สอง เป็นทานที่กำหนดผู้รับ คือต้องเป็นพระสงฆ์จำพรรษาการในอาวาสนั้นอย่างน้อยห้ารูปขึ้นไป สาม เป็นทานที่กำหนดสถานที่ คือเวลากรานกฐินต้องทำในเขตแห่งสีมา สี่ เป็นทานที่กำหนดการรับ เพราะในหนึ่งปีแต่ละวัดรับได้เพียงครั้งเดียว ห้า เป็นสังฆทาน เพราะไม่จำเพาะเจาะจงภิกษุรูปหนึ่งรูปใด แต่ให้เป็นไปตามมติของคณะสงฆ์ และ หก เป็นพระบรมพุทธานุญาต คือทานที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตโดยไม่มีใครทูลขอ ท่านผู้ฟังครับ การทอดกฐินจึงไม่ใช่เป็นเพียงการปฏิบัติตามประเพณีนิยม แต่หมายถึงการรวมใจของพุทธศาสนิกชนในชุมชนนั้นๆ เพื่อสร้างบุญกุศลร่วมกัน ด้วยความสำคัญดังกล่าว ในโอกาสนี้ กรมยุทธศึกษาทหารบก โดยพลโททิติพันธ์ฐานจาโร เจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบก และคุณอรทัยฐานจาโร ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมยุทธศึกษาทหารบก พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชา กำลังพล พนักงานราชการ ลูกจ้าง และสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมยุทธศึกษาทหารบก ร่วมกับพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชน ชุมชนวัดจอมสุดาราม ได้มีมติเป็นเอกฉันท์จัดงานทอดกฐินสามัคคีขึ้น ที่วัดจอมสุดาราม แขวงถนนนครชัยศรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันแรม สิบ ค่ำเดือน สิบเอ็ด เพื่อให้พุทธศาสนิกชน กำลังพล ญาติมิตรทั้งหลาย ได้มีโอกาสสืบสานบุญใหญ่ เป็นการสืบสานอริยประเพณีร่วมกัน เป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคี ซึ่งเป็นรากฐานของความมั่นคง ที่จะขับเคลื่อนสังคมไทย ให้อยู่เย็นเป็นสุข เป็นปึกแผ่นสืบไป จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมเป็นหนึ่งในบุญกุศลครั้งนี้ โดยการร่วมทำบุญได้ที่กองการเงินกรมยุทธศึกษาทหารบก หรือโอนเงินร่วมทำบุญที่บัญชีธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน ชื่อบัญชีกฐินและผ้าป่ากรมยุทธศึกษาทหารบก
ศูนย์สี่หนึ่ง สองห้าแปด หนึ่งห้าศูนย์หก
สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก แปด แปด ห้า หก สี่ สอง ห้า จึงขอเชิญชวนมาร่วมสืบสานศรัทธา มารวมพลังแห่งความสามัคคี และขออำนาจแห่งบุญกุศลในครั้งนี้ จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย พร้อมด้วยครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีความมั่นคงทั้งในหน้าที่การงานและการดำเนินชีวิตตลอดไป ในวันนี้เราทุกท่านมีโอกาส ฟังประกาศก่อบุญหนุนใจไว้ ศาสนิกชนคนใจบุญหนุนน้ำใจ ให้เราได้ร่วมแรงแฝงร่วมบุญ ไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนได้ยินเสียง หากพร้อมเพรียงตอบรับสนับสนุน มาร่วมแรงร่วมใจในทางบุญ จะอบอุ่นโดยทั่วหน้าสาธุชน ผลแห่งกฐินทานที่ท่านให้ในวันนี้ จะน้อมพลีก่อเกิดบุญกุศล แด่พี่น้องพุทธศาสนิกชน ให้สุขล้นขอสำฤทธิ์จตุรพิธพร สวัสดีครับ